สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอรุณนะครับ บรรยากาศล่าสุดที่วัดอรุณนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับที่วัดอรุณนะครับ มากันเยอะมากนะครับนักท่องเที่ยวที่วัดอรุณนะครับ
ใช่
มากันเยอะจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับที่วัดอรุณนะครับ
Hello, my friend. Boat trip, boat trip, how trip? How long? One hour trip.
นี่ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ มากันเยอะมากนะครับ ทั่วทั้งวัดเลยนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ
เขาก็เอาไปลบ อ่า ไป
เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆพระปรางค์นะครับ บรรยากาศรอบๆพระปรางค์ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้มากันเยอะมากนะครับ
会怎么买？
เสาร์อาทิตย์นี่ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับก็เป็นวันหยุดนะครับ เนี่ยครับ มีตั้งแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆด้านล่างก่อนนะครับของพระปราง นักท่องเที่ยวกำลังหลั่งไหลกันมานะครับ นี่ครับ ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็เต็มนะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ส่วนมากจะชอบแต่งชุดไทยมาทำบุญไหว้พระแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับกับพระปรางนะครับ นี่ครับ วันนี้มากันเยอะจริงๆนะครับ มากันเต็มรอบพระปรางเลยนะครับ
เป็นอะไรอีก ฝั่งฝั่งฝั่งนี้ไง ฝั่งนี้มันจะเป็นกรุงธนบุรี แต่ก่อน
เดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนพระปรางนะครับ ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ครับจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ชมบรรยากาศด้านบนกันนะครับ
I don't know.
บรรยากาศด้านบนก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับที่มาถ่ายรูปกันนะครับแต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับ มีแต่ชุดไทยทั้งนั้นนะครับด้านบนนะครับ ถ่ายรูปคู่กับพระปรางนะครับเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปด้านล่างอีกนะครับจะพาไปชมอีกฝั่งนะครับ
แล้วก็แล้วก็กลับเลย
ฝั่งด้านนี้ก็เยอะนะครับ ชุดไทยก็เต็มไปหมดนะครับ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับถ่ายรูปคู่กับพระปรางนะครับ นะครับ แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับ เราจะพาไปดูอีกฝั่งนะครับ
你最好是一个自然正常人。是你选啊，我的就是自然正常人。
นะครับ ด้านนี้มีน้อยนะครับ